phải cho dây dên luôn Phải cho dên đi Phải cho dên đi hào hào hào

หกตู้อยู่ลักเสาลักเสาฟ้าลุกขึ้นลุกข um> ึ้นฟ้าลุกขึ้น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 แตกแล้วโอเคเราเลือกยึจังหวนะเธอลุกขึ้นลุกฟ้าฟ้าลุกขึ้นลุกลุกขึ้นลุกขึ้นปลอดภัยเด้อปลอดภัยเด้อบาสลุกขึ้นลุกลุกขึ้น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 ลุกฟ้าลุกขึ้นลุก ลุกข low ึ้นเท้าตนี้นะฟ้าลุกขึ้นขาขาหลังออกฟาเฮ้าาลุก้า้าอันอัน่ดึงดึงออกใบ่ดึงออกบอดึงออกอันหาขอกอซอยเนาขอกอซอยเน้ เอ,เ,อเ,อเอาตออาคอตาขอมาอยู่กันนูแน่ตาขอไมอ่หนน้อย